วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุจิตราเยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดยโสธร สาขาอำเภอเมืองยโสธรรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กองร้อยกองบัญชาการกรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทรเดชา จังหวัดยโสธร โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดโครงการ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดยโสธร ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก สาระสำคัญเพื่อพิจารณาดังนี้ หนึ่ง คัดเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และฝ่ายลูกจ้างในคณะอนุกรรมการ เพื่อเข้าร่วมเป็นคณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด สอง แนวทางการรณรงค์ส่งเสริมการป้องกันอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ของลูกจ้าง สาม การจัดงานวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติของจังหวัดยโสธร ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ณ ห้องประชุมแตงโมหวาน ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิชคงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาระบบรับเรื่องร้องทุกข์ ด้านคุ้มครองแรงงานในรูปแบบดิจิทัล และระบบวิเคราะห์สวัสดิภาพแรงงาน โดยใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของกระทรวงแรงงาน ด้วยปัญญาประดิษฐ์
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่านิยมยึดถือมีห้าประการ
ผ่านระบบออนไลน์
มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์เพื่อคุณภาพชีวิตแรงงาน
เพื่อให้บุคลากรกรมสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ยึดมั่นความถูกต้องและไม่เคยยอมให้ใครมาบงการซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกหน่วยงาน
ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา
ไม่เลือกปฏิบัติตามแต่จะต้องการยืนหยัดมั่นทางถูกต้องเพราะมันเป็นหลักการรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยเรามีธรรมาภิบาล
แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชวนอุดมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดทำร่างกรอบนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ณ ห้องประชุมแกรนด์บอลรูม ชั้น สอง โรงแรมเอส รัชดาเลเซอร์ กรุงเทพมหานคร ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการ เวลา เก้านาฬิกา นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร และนางสาวสุจิตราเยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พนักงานตรวจแรงงาน ร่วมสังเกตการณ์ในกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริษัทแคทวันซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัด เพื่อให้เป็นไปตามกฎกระทรวงและสวัสดิการแรงงาน ซึ่งกำหนดให้มีการตรวจสุขภาพให้แก่ลูกจ้างอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมโครงการ ประชุมสมัชชาสตรีและครอบครัวจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะ และแนวทางการดำเนินงาน รวมทั้งเสนอนโยบายด้านสตรีและครอบครัว ภายใต้ประเด็น เราจะนำนวัตกรรมการศึกษาและเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการเสริมพลังสตรีและเด็กหญิง เพื่อให้เกิดความเสมอภาคระหว่างเพศในสังคมได้อย่างไร และการเคารพสิทธิของบุคคลในครอบครัว และลดความรุนแรง ณ ห้องประชุมอมราวดี สอง โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร วันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชูนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิษฐ์คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวเพื่อเฝ้าระวังยาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดยโสธร ครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก ณ ห้องประชุมแตงโมหวาน ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า โดยมีนายบรรลือสำริดจินตนา ปลัดจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชูนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมโครงการส่งเสริมพลังผู้สูงอายุ ประสานใจสตรีและครอบครัวจังหวัดยโสธร เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันครอบครัวแห่งชาติ และวันสตรีสากล ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ดำเนินกิจกรรมมอบใบประกาศเกียรติคุณสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัดจำนวน สอง รายดังนี้ หนึ่ง สตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่น สาขาสตรีผู้ปฏิบัติการรัฐวิสาหกิจดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่ นางสาวพันวิน ราศี ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขายโสธร สอง สตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่น สาขาสตรีผู้ปฏิบัติการภาคเอกชนดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่ นางรัตติยากรแสงพันธ์ ผู้จัดการฝ่ายบุคคลบริษัทแคทวันซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัด ณ ห้องมณีนพเก้า โรงแรมเดอะกรีนปาร์คแกน อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานและมอบรางวัล เวลา เก้านาฬิกา นายพนมพรชูนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายอดิศักดิ์ชาลี นิติกรชำนาญการ ร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร สร้างการรับรู้และตระหนักรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรกรม ให้มีความพร้อมและทัศนคติที่ดี ในการปฏิบัติงาน ด้านการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งเพื่อสนับสนุนและยกระดับกรม ให้เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชวนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานบริหารทั่วไป ร่วมรับฟังการอบรม ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี จี พี ระยะที่ ห้า เพื่อให้บุคลากรจากหน่วยงานของรัฐมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการบันทึกข้อมูล การจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยวิธี e-building ที่ปรับปรุงใหม่ ผ่านระบบ อี จี พี ระยะที่ สอง ในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom และไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชัน YouTube ช่องจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และแอปพลิเคชัน Facebook เพจจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อให้ผู้ใช้งานทุกรายสามารถเข้าฟังได้อย่างทั่วถึง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายพนมพรชนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดอัตราค่าจ้างงานผู้ต้องขัง เรือนจำจังหวัดยโสธร โดยคณะกรรมการมีหน้าที่พิจารณากำหนดและปรับปรุงอัตราค่าจ้างผู้ต้องขังในสัญญาจ้างให้มีความถูกต้อง เป็นธรรมตามหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน
ในวันแรงงานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
และเป็นไปตามอัตราค่าจ้างของแต่ละท้องที่
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบกิจการ
ณห้องประชุมเรือนจำจังหวัดยโสธร โดยมีนายณรงค์พงษ์พิสิน
ที่จะร่วมกันฝ่าฟันและก้าวพ้นวิกฤตโควิดสิบเก้า
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม
เพื่อให้ชีวิตการทำงานกลับมา ดำเนินเป็นปกติโดยเร็ว และไม่ว่าจะเป็นวันแรงงานหรือวันไหนๆ
เวลาสิบสามนาฬิกา นายพนมพรชนอุดมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
พี่น้องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบกิจการก็ยังคงเป็นคนในครอบครัว
มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา
ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะต้องให้การคุ้มครองดูแลตลอดไปครับ
นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล เวลา สิบสามนาฬิกา นายพนมพรชนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิชคงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมกำหนดมาตรการแนวทางการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัด เพื่อให้การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัด บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม สามารถลดจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ณ ห้องประชุมรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพนมพรชนอุดม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ตามโครงการภายใต้แผนปฏิบัติราชการจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการการพัฒนาด้านสังคม กิจกรรมหลัก พัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมสร้างทักษะ อาชีพ ในกลุ่มแรงงานที่ขาดทักษะ กิจกรรมย่อย พัฒนาศักยภาพแรงงานและทักษะอาชีพ เพื่อการมีงานทำ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี รอบที่สอง จำนวนสองแห่งดังนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บ้านร่องคำ ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เวลา สิบห้านาฬิกา ณ บ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร